สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับช่องอ้าย พาเพลินนะครับผมวันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลหลวงปู่จื่อนะครับผมเจริญพร3นะที่หลายท่านนะครับสอบถามกันมามากมายเลยนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับผมก็ จัดเนื้อโซนล่างๆนะครับผมเอามาให้ทุกท่านได้ มีไว้บูชากันนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่มีนะหรือท่านที่มีแล้วก็สามารถจะ มาบูชาได้นะครับผม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะมาพามาชมเหรียญจริงๆกันก่อนนะครับ ว่าจะงดงาม ขนาดไหนนะอันนี้ผมก็เพิ่งได้รับมาเหมือนกันนะครับเพิ่งได้เห็นนะครับ ผมนะครับไม่ได้แบบ ยกลังมานะอันนี้ผมไป คัดมาอีกทีนะครับ คัดมาอีกที เดี๋ยวมาดูกันว่ามีเนื้ออะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันนะครับผมนี่ อันนี้ก็ ตอนนี้ที่ผมมีก็เกือบ100เหรียญนะครับเกือบ100เหรียญเลย มี FC นะครับก็มาถามว่าจะมีมาไหมนะครับผมก็รอนะครับ รอผมนะครับผมให้ผมหาให้ นี่นะครับผมจัดมาแล้วนะครับ จำนวน100เหรียญน่าจะประมาณ100เหรียญได้นะครับที่ผมหามา ในครั้งนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น EP แรกนะครับสำหรับเจริญพร3นะครับ หลวงปู่จื่อวัดเขา ตะเงาะนะครับผม ใช่ไหม วัดเขาตาเงาะอุดมพรนะครับอุดมพรจังหวัดชัยภูมิ นะ ที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับผมก็จะมีเนื้อมหาชนวนนะครับมหาชนวนนี่แพงสุดนะครับแล้วก็ลองมา อัลปาก้าแล้วก็ทองเหลืองแล้วก็ เนื้อทองแดงพายเงินอันนี้คือเนื้อทองแดงพายเงินนะไม่ใช่เนื้อเงินนะครับผม นี่ ตอนนี้ปัจจุบันนะครับราคาลุ้นละ 1,000 บาทที่ผมเห็นนะ ราคา 1,000 บาท แต่ราคาที่เปิดจองจริงลุ้นละ100บาท ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ราคาค่อนข้างสูง แล้วพอพระออกมาน่าจะลุ้นประมาณ500 บาทนะครับปัจจุบันนี้ใครมีนะที่เป็นยกลังอ่ะตกลุ้นละ 1,000 บาทนะครับเพราะว่าจะมีเนื้อโซนบนๆก็คือเป็นเนื้อเงินเนาะ ได้เนื้อเงินก็โชคดีไปนะครับ แต่ส่วนมากเนื้อล่างจะเยอะซะมากกว่านะครับผมก็เลยเอาเนื้อล่างมาให้FC ช่องอ้าย พาเพลินนะครับได้เช่ากันแบบราคาที่ไม่สูงมากนักนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพามาเหรียญนี้อันนี้เหรียญนี้คือแบบว่าเหรียญแปลกๆเลยนะ ถ้าเป็นเหรียญสตังค์หรือว่าเหรียญบาทนะครับผมจะเป็นแบบเหรียญที่แปลกเลยนะนี่นะครับ มาถือโอกาสเดี๋ยวจะเปิดมาให้ทุกท่านได้ชมเหรียญจริงกันดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาอันนี้เนื้อแรกนะครับจะเป็นเนื้อทองแดง พายเงิน นะครับเนื้อทองแดงพายเงิน ชอบเนื้อไหนปิดเนื้อนั้นนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตปรับแสง ให้แบบ ชัดๆกันนะครับผมนี่อันนี้จะเป็นเนื้อแปลกสำหรับผมเลยอันนี้ผมน่าจะเก็บอันนี้ผมขอเก็บไว้ก่อนดีกว่า <laughs> นะ นี่แปลกนะครับเป็นผิวรุ้งอย่างนี้เลยนะครับ บางคนบอกว่าโอ้โหเป็นตำหนินะครับที่จริงแล้วมันไม่ใช่ตำหนินะสำหรับผมผมว่าเหรียญแปลกนะ เพราะว่าเนี่ยข้างหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์หมดนะครับก็จะมีเหรียญนี้นะ ที่แบบว่า มีเหรียญเดียวอะนะครับ นี่ ออกรุ้งเลยนะครับ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าเจริญพรบนนะครับ ขอบเจริญพร นะครับ ในห่วงนี่เป็น ขีดด้วยนะนี่เป็นขีด ส่วนด้านหลังจะเป็นเมตตามหานิยมนะครับ แล้วก็เป็นยันหลวงปู่เจอนะครับ นี่จะเป็นลักษณะนี้เลยออกปี65นะครับออกปี65นี่ เหรียญนี้นะครับปลูกเสกเมื่อวันที่17มิถุนายน นะครับ ปลูกเสกมิถุนายน17หรือเปล่า น่าจะ16นะเพราะว่าวันที่17เนี่ยเป็นวันเกิดหลวงพ่อนะครับแล้วเขาก็จะเริ่มให้บูชาวันที่17ใครที่ได้ไปบูชาที่วัดน่ะจะ ตกเหรียญละ100บาทแต่เขาเป็นลุ้นนะเป็นลุ้นนะครับแต่น่าจะปลูกเสกวันที่16ขออภัยนะครับผมถ้าเกิดผิดพลาดนะครับผม ปลูกเสกน่าจะเป็นวันที่16แล้วก็ วันที่7เป็นทางวัดนะครับ ได้ปล่อยให้บูชานะครับในวันเกิดหลวงพ่อ นะครับ มา อันนี้เนื้อพายเงินนะครับเดี๋ยวมาดูเนื้อพายเงินที่แบบสมบูรณ์ perfect หน่อยนะครับนี่ อันนี้จะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับเนื้อพายเงินนะครับ เนื้อทองแดงพายเงิน ก็จะมีแบบออกแดงๆเงินเงินนะครับ ในตัวเหรียญนะครับผมนี่หน้าหลวงปู่ค่อนข้างชัด นะครับหลวงปู่จือค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับโอ้โหดูดิ สวยงามเลยนะครับ เนื้อพายเงินนะครับ จมูกนะครับจะ โดนซีลถุงเกือบทุกถุงเกือบทุกเหรียญนะที่ผมดูมานะครับ แล้วก็ที่ผมสอบถามกับ คนที่เคยมีคนที่เคยไปเช่ากับช่องอื่นมาอะไรเงี้ยนะเขาบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ที่จมูกแบบจะออกแดงๆนะแต่ไม่ยุบนะครับผม ถ้าจมูกยุบผมไม่ปล่อยนะครับแต่ถ้าจมูกแบบโดนซีลแบบว่าจมูกออกจะแดงๆเลื่อมๆนะครับผม ถ้าดูงี้ก็จะไม่ดูไม่ออกเนาะ พอมีแสงแบบแสงขาวนะครับก็เลยทำให้แบบว่าดูแบบกลมกลืนไปเลย นะครับ นี่อันนี้เห็นไหม อันนี้จะเห็นไหมเอ่ย นี่อันนี้จะชัดเลยนี่เป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่า เป็นการชุบพายเงินนะครับ นี่นะครับ นี่เนื้อล่างๆทางเรานะ เนื้อล่างๆนี่ทางผมนะครับผมก็เลย หาแบบนี้แหละนะครับจะได้แบบว่าลดภาระนะครับ หลายๆท่านนะครับที่อยากจะได้ไว้บูชานะครับบางท่านบอกโอ้โหช่องอื่นเปิดแต่แพงๆนะ มันแน่อยู่แล้วนะครับผม บางช่องเขาก็เอาราคาแบบเต็มมาเนาะเขาก็ต้องปล่อยที่เขาอยู่ได้ด้วยนะครับจริงไหม นะครับแล้วบางช่องเขาเอามาค่อนข้างที่ถูกเขาก็มาปล่อยถูกผมเชื่ออย่างนี้ นะครับ ผมก็จะบอกไปแบบนี้ทุกคนนะครับที่มาบอกโหบางช่องก็แพงอะไรเงี้ยนะ นี่ผมเลยจัดหาแบบเนื้อส่วนล่างๆมานะครับเพื่อลดภาระ สำหรับที่อยากจะได้บูชานะครับผม นี่อันนี้เนื้อพายเงินนะครับจัดสร้างอยู่ที่ 5,999 เหรียญ นี่ มีประมาณ50เหรียญนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับอนาคตผมไม่แน่ใจว่าจะหามาได้เพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่รับปากนะครับเพราะว่าราคาค่อนข้างสูงมากนะครับอันนี้ที่ผมเอามาเนี่ยนะครับ ก็ราคาก็ค่อนข้างสูงนะ แต่ผมพยายามแบบว่าเหมารวมๆกันมานะครับก็เลยแบบว่า ก็คือ เขาสามารถลดให้ได้อะนะครับผมก็นำส่วนลดนั้นเอามาแบ่งปัน กับ FC ผมนะครับมาเดี๋ยวจะไล่ ตามลำดับขึ้นไปเลยนะครับเมื่อกี้เป็นเจริญพรบนนะครับค่อนข้างที่จะนิยมกัน มากนะครับกว่าจะนิยมกว่าเจริญพรล่าง อันนี้คือเจริญพรล่างนี่เจริญพรล่างจะอยู่ด้านล่างแบบนี้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับขอบเจริญพรทั้งหมดนะครับไม่เหมือนผิดจากเจริญพร3หลวงพ่อพัดจะมี ขอบเรียบขอบ เจริญพรนะครับอันนี้ จะ เป็นขอบแบบนี้ทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นหลวงพ่อพัดนี่แพงเลยนะถ้าเป็นหลวงพ่อพัดก็แพงเหมือนกันนะครับถ้าเป็นขอบเจริญพรนะครับ นี่อันนี้เขาเรียกขอบเจริญพรนะ นี่ วันนี้ผมเอามาเปิดให้ดูทุกเนื้อเลยนะครับ มาเปิดให้ดูทุกเนื้อเลยนะอันนี้คือเนื้อพายเงินนะครับอันนี้เจริญพรล่าง อันนี้ผมน่าจะเอามาน้อยหน่อยน้อยน้อยหน่อยนะ ส่วนมากผมจะเอาเจริญพรบนมาเสื้อมากกว่านะครับ ต่อไปจะเป็นเนื้อทองเหลืองเอาเจริญพรล่างกันก่อน ขออนุญาตตัดนะครับ เพื่อที่จะให้ดูกันแบบชัดๆนี่นะครับ นี่ อันนี้ก็ราคาก็จะขยับขึ้นมากว่าเนื้อพายเงินมานะครับนิดหน่อยนะครับ นี่ แต่ก็ตามหากันอยู่นะ เขาก็เล่นกันหาทุกเนื้อนะครับเล่นกันทุกเนื้อนะครับ ตามกำลังเลยนะครับต้องบอกงี้ตามกำลังเลยนะครับตามกำลังทรัพย์แล้วก็ตามกำลังหาด้วย นะครับตามกำลังหานี่คือ เนื้อบนนะครับค่อนข้างที่จะสร้างน้อย นะครับค่อนข้างที่สร้างน้อยหาค่อนข้างยากถ้าหาได้ก็น่าเก็บนะครับถ้าหาไม่ได้ก็คือจบนะ ตอนนี้มีอะไรเอาไว้ก่อนนะครับมีเอาอะไรเอาไว้ก่อนตอนนี้นะครับต้องรีบเก็บเลยนะครับ เพราะว่าผมมองดูแล้วหลวงปู่จือเนี่ยเหรียญวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับน่าจะเป็นพระหลัก นะครับน่าจะเป็นพระหลักได้ นะครับ เนี่ย มีรุ่นนี้นะที่ มีรุ่นนี้นะครับปี65เนี่ย ที่แรงมากนะครับต้องบอกเลยแรงมากๆเลยนะครับทั้งเปิด ลุ้นนะครับ ราคาวัดนะเปิดลุ้นแค่ลุ้นละ100 บาทนะแค่ลุ้นละ100 บาท เนี่ย นะครับดูดิแล้วสวยด้วยนะครับ แล้วผมก็เก็บไว้เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับวัตถุมงคลหลวงปู่จือเดี๋ยว ถ้าผมพอมีเวลาว่างเดี๋ยวผมจะทำ คลิปรีวิวให้ดูกันนะครับว่าผมเก็บเหรียญหลวงปู่จืออะไรบ้างนะครับรุ่นอะไรบ้างนะครับ นี่ เนื้อทองเหลืองนะครับจัดสร้างอยู่ที่ 3,999 เหรียญ น้อยกว่าพายเงินนะครับน้อยกว่าพายเงินเนาะอันนี้เจริญพรล่างนะครับ ส่วนเจริญพรบนนี่ อันนี้จะเป็นเจริญพรบน หรือท่านใดจะปิดคู่ก็ได้นะครับผมได้หมดเลยนะครับตามคำขอของ FC เลยนะครับ ตอนแรกว่าผมจะแม่มาแล้วนะอันนี้ FC บางท่านก็รอผมนะครับ ก็รอผมให้ผมหานะ นี่ อันนี้จะเป็นเจริญพรบนนะครับนี่ เห็นชัดอยู่เนาะ นี่นะครับผม ก็คือเอามาทำแบบ ก็คือของมาปุ๊บผมก็มาทำให้เลยนะครับอันนี้ผมเพิ่งแกะกล่องแล้วผมก็มาเรียงนะครับแล้วก็มาทำให้ดูกันเลยนะ นี่ แล้วตอนนี้ บรรยากาศฝนค่อนข้างที่จะพึมพำพึมพำเลยนะครับผม <laughs> นะครับที่นี่นะครับฝนตกนะครับผม ฝนตกมีทั้งฝนมีทั้งฟ้านะครับผมช่วงนี้ไปไหนก็ ดูแลสุขภาพด้วยเนาะ มา ต่อมานะครับอันปาก้านะครับอันปาก้าผมมีแค่2คู่นะครับ หรือจะมีแค่4เหรียญเท่านั้นนะครับ อันปาก้านะครับผมก็จะมีเจริญพรบนกับล่าง นี่ อันนี้จะเป็นล่าง2เหรียญแล้วก็บนอีก2เหรียญนะครับ นี่อันนี้ผม เลยผมไป เช่ามานะครับไปเช่ามาแบบ คู่มานะครับก็เท่ากับ2คู่เนาะอันนี้จะเป็นเจริญพรล่าง นี่ นี่จะเป็นเจริญพรล่างนะครับอันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะ อัลปาก้าจัดสร้างอยู่ที่999เหรียญนะครับไม่ถึงพันนะ นี่ไม่ถึงพันนะครับเห็นไหม เลข3หลักไม่ต้องแปลกใจนะ ไม่ต้องแบบรีบ <laughs> ไม่ต้องรีบเลยนะครับว่า จะเอาเลข3หลักนะเอาเลข3หลักอัลปาก้ามีแค่3หลักนะครับผมเพราะว่าเขาสร้างไม่ถึงพัน นะราคาก็ค่อนข้างที่จะ สูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเนื้ออัลปาก้าอันนี้จะเป็นเจริญพรบนนะครับ นี่ เห็นไหม ดูเลขสิเลข3หลักนะครับ ต่อมานะครับผมจะเป็นเนื้อมหาชนวนที่ หลายหลายท่านตามหา กันนะครับ นี่ขออนุญาต ตัดถุงเลยนะครับผม นี่ อันนี้จะเป็นเนื้อมหาชนวนนี่ ตอกชอช้างบนห่วงนะครับนี่เห็นไหมในห่วงนี่ นะครับ มหาชนวนนะครับ อย่างที่ผมบอกไปก็คือเป็นเนื้อ รวมมวลสาร นะครับ บางทีอาจจะได้แบบนี้มาผิวแบบเข้มๆบางเหรียญก็ออกแดงๆบางเหรียญก็ออกเหลืองๆนะครับบางเหรียญก็ออกรุ้งๆแบบนี้นะครับผม มันอยู่ที่มวลสารนะครับ อยู่ที่มวลสารความเข้มข้นนะครับ เพราะว่าเขาจะเอารวมมวลสารมารวมกันนะครับผมแล้วก็ตีเป็นแผ่น นะครับ แล้วก็รีดเป็นแผ่นใช่ไหมรีดเป็นแผ่นนะครับรีดเป็นแผ่น ก็จะออกแบบนี้นะครับคล้ายๆเหมือน สีนะครับที่เราเอามาผสมกันนะครับเอาหลายๆสีมาผสมกันก็จะเป็นหลากสีนะครับอันนี้ผมขออธิบายนิดนึงนะบางท่านไม่เข้าใจนะครับอุ้ยเหรียญมีตำหนิหรือเปล่านะครับดำๆอย่างนี้โอ้โหดำๆอย่างนี้นะครับผิวแบบนี้นะ อยู่กับผมไม่นานแน่นอนนะครับบอกไว้ก่อน อยู่กับผมไม่นานแน่นอนบางท่านบอกโอ้เหรียญมีตำหนินะครับเหรียญดำเหรียญ ทำไมออกสีแบบนี้นะครับ นี่แต่ละเนื้อเนี่ยจะไม่เหมือนกันนี่เดี๋ยวผมจะยกมาให้ดูทั้งหมดเลย นี่เนื้อชนวนเนี่ยผมอยากจะอธิบายให้ชัดเจนเลยสำหรับผู้ที่สะสมใหม่เนี่ย อันนี้คือเนื้อมหาชนวนเห็นไหม นี่ เห็นไหม อันนี้อาจจะได้ผิวทางเนื้อทองแดงเยอะนะครับอันนี้อาจจะได้แบบ น่าจะเป็นแบบอะไร ลนดำเกี่ยวกับลนดำอะไรประมาณนี้นะ อันนี้นะนี่ อันนี้อาจจะได้ไทเทเยอะเห็นไหม เนี่ย แตกต่างกันไปนะครับเนื้อชนวนรวมมวลสารนะครับนี่ ดูสิเห็นไหม เห็นไหมตรงกลางอาจจะได้เนื้อไทเทนะ อาจจะเป็นเนื้อไทเทที่เข้ามาแบบหลอมรวมกันนะครับขอบอาจจะเป็นเนื้อทองเหลืองหรือเนื้อทองแดงอย่างเงี้ย นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ นี่นะ ผมก็จะมียอดอยู่เนื้อชนวนมียอดอยู่6เหรียญนะครับ นี่ โดยรวมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ยังมีอีกนะด้านนอกจะเป็นแต่จะเป็นเนื้อพายเงินทั้งหมด นะครับจะเป็นเนื้อพายเงินทั้งหมด เพราะว่าผมก็ ไม่อยากเอามาแพงเนาะช่วงนี้เศรษฐกิจก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่หลายท่านก็อยากจะไว้ครอบครองกันอยากได้บูชากันผมก็จัดมาให้แล้วนะครับผมนี่ น่าเก็บไหมล่ะ นี่ สวยงามเลยนะครับผมถือว่าเป็นรุ่นที่สวยงามมากเลยนี่อันเรื่องเหรียญนี่เป็นเหรียญที่แปลกมากเลยนะครับเนี่ย ไอเทมใหม่เลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ เห็นชัดไหมเนี่ยดูเหมือนจะมืดๆเนาะ อ๋อนี่ผมไปซูมออกนะครับ นี่นะครับ อยากจะให้ดูกันชัดๆนะครับเนี่ย เป็นเนื้อที่แปลกเลยนะครับผม ดูสิ เส้นอะไรเพียบหมดเลยนะครับผม ตอนนี้เหรียญเก๊ยังไม่ออกนะครับผมแต่ ผมว่านะครับ วัตถุมงคลหลวงปู่จือนะครับ รุ่นนี้นะครับ อนาคตน่าจะมีเก๊ออกมาแน่นอนนะครับ น่าจะมีเก๊แน่นอนตอนนี้ถ้าเก็บได้เก็บนะครับผม เก็บสักเหรียญ2เหรียญก็ยังดีนะครับสำหรับผู้ที่ศรัทธานะ หรือท่านที่จะไปปล่อยต่อก็ได้หมดนะผมว่า นี่ได้หมด สวยไหมโอ้ผมไม่ชอบนะ ชอบมากเลยอันนี้จะเป็นเนื้อทองเหลือง ปั๊บนี่ ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามีเพิ่มเติมอะไรเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกนะครับผมฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมผมต้องบอกก่อนเลยนะรุ่นเจริญพร3เนี่ยมีคน ถามมาเยอะก็จริงนะครับแต่ผมไม่ได้รับปากเลยว่าจะเอามาอันนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์สุดๆเลยนะครับสำหรับช่องอ้าย พาเพลินนะครับผม วันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปสวัสดีครับ